สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหม เด็กๆลืมหรือยัง 3 สิ่งที่คุณครูซีเคยบอกเสมอ สวมห่างล้าง สวมคือสวมแมสทุกๆ ครั้งที่ออกจากบ้าน ห่างเว้นระยะห่าง 3 ล้างมือบ่อยๆ เมื่อทำกิจกรรมใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราก็เรียนเรื่อง หนูน้อยนักสัมผัส แต่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับจมูก เด็กๆคิดว่าจมูกของเรามีความสำคัญไหมคะ ไหนเด็กๆลองชี้จมูกตัวเองสิ ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าเราเอามือปิดจมูกจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วเราจะหายใจไม่ออก จมูกของเรามีประโยชน์ก็คือ การดมกลิ่น กลิ่นที่หอม กลิ่นเหม็น วันนี้คุณครูซีจะมาบอกวิธีการดูแลรักษาการดมกลิ่น สาระการเรียนรู้ก็คือ เด็กๆจะต้องระวังไม่ให้เป็นหวัดทำให้เราทำไมคะ ใช่แล้วคัดจมูกหายใจไม่สะดวกเลย และที่สำคัญอาจจะไม่ได้กลิ่นก็ได้นะ เพราะว่าเราเป็นหวัด ซึ่งสาเหตุที่เราจะเป็นหวัดได้ ก็เพราะว่าเกิดจากการตากฝน ตากแดด ของเด็กๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ให้เป็นหวัด จมูกของเราก็จะได้ไม่รับอันตรายด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไหนลองชี้จมูกอีกครั้งหนึ่งสิคะ แล้วอ่านตามคุณครูซี nose nose จมูก ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า